นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเยนะ วาจายะ วะเจตสา มเหสักขายะ เทวตายะ อภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกัง มังคะละ จินตารามะ พุทธปาติมากะรัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ สุกัมมิโก สุขปฏิฐายะ กาเยนะ วาจายะ วะเจตสา มเหสักขายะ เทวตายะ อภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกัง มังคะละ จินตารามะ พุทธปาติมากะรัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ สุกัมมิโก สุขปฏิฐายะ กาเยนะ วาจายะ วะเจตสา มเหสักขายะ เทวตายะ อภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกัง มังคะละ จินตารามะ พุทธปาติมากะรัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ สุกัมมิโก สุขปฏิฐายะ กาเยนะ วาจายะ วะเจตสา มเหสักขายะ เทวตายะ อภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกัง มังคะละ จินตารามะ พุทธปาติมากะรัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ สุกัมมิโก สุขปฏิฐายะ กาเยนะ วาจายะ วะเจตสา มเหสักขายะ เทวตายะ อภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกัง มังคะละ จินตารามะ พุทธปาติมากะรัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ สุกัมมิโก สุขปฏิฐายะ กาเยนะ วาจายะ วะเจตสา มเหสักขายะ เทวตายะ อภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกัง มังคะละ จินตารามะ พุทธปาฏิมากะรัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ สุกัมมิโก สุขปัตติถายะ กาเยนะ วาจายะ วะเจตสา มเหสักขายะ เทวตายะ อภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกัง มังคะละ จินตารามะ พุทธปาฏิมากะรัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ สุกัมมิโก สุขปัตติถายะ กาเยนะ วาจายะ วะเจตสา มเหสักขายะ เทวตายะ อภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกัง มังคะละ จินตารามะ พุทธปาฏิมากะรัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ สุกัมมิโก สุขปัตติถายะ กาเยนะ วาจายะ วะเจตสา มเหสักขายะ เทวตายะ อภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกัง มังคะละ จินตารามะ พุทธปาฏิมากะรัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะ สุกัมมิโก สุขปัตติถายะ